ศาสตร์ ถ่ายรถมันไปด้วยเดี๋ยวจะได้รู้รถบ้านมันเป็นไง
โอ้โหส่วนล่างสวยส่วนนั้นสวย
อันนี้เรามาทางฝั่งแคลิฟอร์เนียนะ
ครับ
อ๋อนี่ด้านนี้เหรอ
ตอนเรามานะเรามาฝั่งยูทาห์ใช่ไหม
อ่า
ครับ
ขากลับเรากลับอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อแคลิฟอร์เนียนะ
อ๋อ เราไม่ผ่านยูทาห์แล้วเรามาผ่านแคลิฟอร์เนีย
อ่า
แคลิฟอร์เนียมันก็จะถึงฝั่งตะวัน
ตะวันลาย
ตกแล้วสิตะวันตก
เก่งมา
เอ๊เด็ก
ก
เด็กเข้าใจแผนที่อ่ะพี่น้อย
อ๋อแล้วถ้าภูมิศาสตร์เต็มเหรอ
ไม่ค่อยอ่านหนังสือแต่เต็มเอาไม่ใช่โม้ <laughs> ไปโน่นเลย
ไอเคยดูรายการของไอ้แคร์ที่เป็นพิธีกรไหมที่เขาทำกับเมียเขาอะ อะไรคู่หูไม่รู้เนี่ยโอ้ย
จ้ะ
อ๋อเยี่ยแหม่มนั่นเหรอ
ไอ้แม่ก็คู่หนึ่งแต่อีกคน
พี่น้อยนะไอเดียดีนะแล้วคนได้ความรู้มากเลย
หนึ่งชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้โอ้ยสนุกสนาน
เออเขา
เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตของคนอายุ70กว่าเนี่ยนะ
เนี่ย
มันช่วยอะไรคนได้เยอะเลย
รถใช่ไหมรถแก้ว
เออ เพราะว่าเรารู้จริงเราก็พูดของเราตามประสบการณ์ชีวิตจริง
ล้นเลยเหรอ
เอากลับมานี่เวลาเปลี่ยนแล้วนะ
อ้าวเหรอ
Everything the time changes.
เวลาที่นี่
The time changes.
กลับทางแคลิฟอร์เนียนะคะขากลับไป
Yeah, we're gonna get to
เออ ขา กลับไปอะไรโอ้ยตายแล้วกู
Las Vegas at 12,
ขากลับไปอะไร วะ
ฝั่งนี้จะช้ากว่าสิ
o'clock.
ลาสเวกัสเราขากลับไปทางแคลิฟอร์เนียนะคะ แต่ตอนมาทางอุทา อุยูทายูทายูทา
11:38 is the time in Arizona.
ตอนนี้เราจะไปทางแคลิฟอร์เนียเพื่อกลับสู่ลาสเวกัส
Las
ป้าต้อยก็เก่งนะพี่น้อง
เก่ง ถ้าไอ้
บางครั้งก็เก่ง
เราไป กลับไปลาสเวกัสได้กลับมาชั่วโมงหนึ่งนะ
นะ
อ๋อเหรอนี่ไง
เหรอ
ตอนแรกจะต้องถึงประมาณสักบ่ายโมงครึ่งใช่ไหม
3 3 4 5 3 4 5
ตอนนี้ถึงเที่ยง พอเวลามันหมุนกลับ
ถึงเร็วกว่าเดิม มันทดให้มันทดมันตีกลับ
ใช่
เราก็
เออ
เราก็ไม่แก่ไป1 ชั่วโมง
เหรอ ว้าว รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าใจด้านนี้เท่าไหร่นะพี่ตอนที่เราบินมาเหมือนกันเขาบอก5 ชั่วโมงเอ้าทำไมมาถึงนี่มันอะไรเงี้ยมันก็งงๆอ่ะ
เวลามันไม่สอดคล้องกัน
เออเนาะ เออ มันเป็นไปตามโลกหมุนด้วยสิเนาะ